ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมมาขยี้เรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมขาวันนี้เราจะมาขยี้กันเจ็ดนางเอกของช่องเจ็ด เอส ดี เป็นนางเอกเลือดใหม่เป็นนางเอกน้องใหม่ของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้คุณผู้ชมฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาจริงๆเราจัดเจ็ดคนนี้ค่ะคุณผู้ชมว่ามีใครบ้างที่ถูกจับตามองและจะโด่งดังนะคะอ่ะมาดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นกันที่คนแรกเลยนะฮะคนนี้เนี่ยโอ้โห เล่นละครเรื่องใดเนี่ยก็ถูกจับจิ้นไปกับคู่นั้นคู่นี้จับคู่จิ้นกับคนนั้นคนนี้นะคะนี่คือน้องมุกดานั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะนางเอกสาวคนนี้เป็นนางเอกน้องใหม่เพิ่งเข้าวงการบันเทิงมาไม่กี่ปีแต่ฝีมือไม่ใหม่ฝีมือเก่าแล้วค่ะคุณผู้ชมละครแต่ละเรื่องที่น้องมุกดานะโชว์ฝีไม้ลายมืออย่างล่าสุดเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซก็ขวาดเรตติ้งไปแบบถล่มทลายกันเลยทีเดียวและเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็เปิดกล้องละครอีกหลายเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของละครเรื่องเพตานนฤมิตนะคะรวมไปถึงรับเชิญในส่วนของละครเรื่องบ่วงวิมาลาด้วยคาดว่าจะมีอีกหลากหลายเรื่องเลยที่รอน้องมุกดาอยู่นะคะเรียกว่าเป็นนางเอกอนาคตไกลเป็นนางเอกที่ทางช่อง love มากนะจ๊ะอยู่กับช่อง เจ็ด เอส ดี ไปนานๆนะคะน้องมุกดา มาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้เนี่ยดังชั่วข้ามคืนเลยก็ว่าได้นะคะกับละครเรื่องล่าสุดของเธอค่ะนั่นคือละครเรื่องสามีชั่วคืนทำให้ชื่อ ของนางเอกคนนี้น้องพริ้งพลอยค่ะโด่งดังมากๆกับคู่จิ้นของเขานะคะมีพริ้งพลอยต้องมีโยโรนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพริ้งพลอยเขาก็มีคู่จิ้น หลากหลายคู่เหมือนกันเพราะเล่นละครเรื่องไหนก็ถูกจับจิ้นมาแล้วเหมือนกันทั้งสิ้นนะคะเรียกว่าน้องพริ้งพลอยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาและมีฐานแฟนคลับเยอะทำให้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นกำลังสำคัญให้กับทางช่อง เจ็ด เอส ดี ในการที่จะเรียกเรตติ้งให้กับทางช่องนะคะเดี๋ยวเร็วๆนี้ค่ะละครเรื่องต่อๆไปของน้องพริ้งพลอยจะ on air นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของละครเรื่องปางเสน่หานะคะและอีกหลากหลายเรื่องเลยที่จะมาเรียกเรตติ้งให้กับทางช่อง เจ็ด เอส ดี เรียกว่าบัลลังก์ของนางเอกน้องใหม่นางเอกหน้าใหม่มีชื่อพริ้งพลอยค่ะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเล่นละครเรื่องไหนก็ เจ้าบทบาท ฟาด ฟาดและฟาดค่ะนั่นคือน้องปูเป้เกศรินนั่นเองนะคะตอนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นนางเอกอีกคนหนึ่งที่ถูกจับตามองเพราะน้องปูเป้เกศรินเรื่องฝีไม้ลายมือเรื่องของการแสดงค่ะก็หลายๆคนยกนิ้วให้นะคะโดยเฉพาะล่าสุดในละครพื้นบ้านค่ะคุณผู้ชมเธอก็ทำได้ดีตีโจทย์ตีบทแตกนะคะและแว่วๆมานะคุณผู้ชมว่าน้องปูเป้เกศรินถูกวางตัวให้เล่นละครอีกหลายเรื่อง ย้ำว่าละครอีกหลายหลายเรื่องเลยนะคุณผู้ชมอย่างล่าสุดก็มีการวางตัวนักแสดงแล้วอย่างละครเรื่องเพิงไพรนะคะก็วางตัวน้องปูเป้เป็นนางเอกนะคะรวมไปถึงละครอีก หลายเรื่องที่จะเจาะคิวรอน้องอยู่เพราะฝีมือและ character ที่ชัดของปูเป้เกศรินนั่นเองค่ะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นคือน้องพะพายค่ะคุณผู้ชมสาวคนนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นนางเอกน้องใหม่แต่ฝีมือไม่ใหม่อย่างที่บอกทางช่อง เจ็ด เอส ดี ค่ะวางตัวน้องพะพายเนี่ยประกบกับพี่เวียสกลวัฒน์นะคะคาดว่าเร็วๆนี้ได้ชมกันอย่างแน่นอนสำหรับละครเรื่องนี้นะคะเอาเป็นว่าชื่อคนนี้ค่ะก็ไม่หลุดโผเป็นนางเอกที่ถูกจับตามองและเป็นนางเอกที่เล็กซี่มองว่าอนาคตไกลอีกคนหนึ่งเพราะหน้าเขามี character แบบชัดมากๆมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นคือน้องปิ่นนั่นเองนะคะน้องปิ่นที่โด่งดังมาจากละครค่ะคุณผู้ชมธิดาวานรนางเอกละครนะคะที่โด่งดังมากๆเด็กสาวอายุวัย teen ค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ฝีมือเนี่ยการแสดงสุดยอดมากๆเห็นว่าทางช่องเนี่ยวางละครอีกหลายเรื่องเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตอนแรกมีโผว่าจะได้เล่นละครเรื่องดังอย่างดาวพระศุกร์แต่ไม่รู้ว่าโปรเจกต์นี้ยังจะทำอยู่หรือเปล่านะกับทางช่อง เจ็ด เอส ดี รวมไปถึงค่ะละครเรื่องอื่นๆที่วางตัวน้องปิ่นไว้เรียบร้อยแล้วก็รอติดตามค่ะนางเอกคนนี้ character ชัดหน้าชัดและความเป็นนางเอกเจ้าน้ำตาให้ปิ่นจริงๆค่ะมาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งคนอันนี้คือหน้า เทรนทันสมัยมากๆนั่นคือน้องสกายนะคะสาวสกายเนี่ยต้องบอกว่าโด่งดังมาจากเวทีประกวด The Face นะคะและหลังจากนั้นค่ะก็เซ็นสัญญากับทางช่อง เจ็ด เอส ดี มีงานละครหลายเรื่องเลยนะคะและเรื่องล่าสุดเนี่ยต้องบอกค่ะว่า เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองนั่นคือหมอลำซัมเมอร์นะคะรอดูค่ะบทบาทนี้คุณชมพู่อารยาเคยฝากฝีไม้ลายมือไว้แล้วน้องสกายจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเราเป็นกำลังใจให้และจับตามองน้องโดยตลอดค่ะมาอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะคนที่เจ็ดนะคะนางเอกน้องใหม่ของทางช่อง เจ็ด เอส ดี แต่คนนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าฝีมือไม่ใหม่และเธอก็อยู่ใน การเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในช่องเจ็ดเนี่ยมาพักใหญ่แล้วนะคะนั่นก็คือน้องชิงชิงนั่นเองค่ะน้องชิงชิงเป็นอีกหนึ่งคนที่เล่นละครแล้วคนดูเข้าถึงใน character เข้าถึงในอารมณ์ของน้องชิงชิงนะคะทำให้เล็กซี่ขอจัดอันดับน้องชิงชิงเข้าไปอยู่ในเจ็ดคนนางเอกอนาคตไกลของทางช่อง เจ็ด เอส ดี ค่ะทั้งเจ็ดคนนี้เป็นแค่บางส่วนนะคุณผู้ชมกับการเติบโตในวงการบันเทิงบทบาทของการเป็นนางเอกของน้องๆทั้งเจ็ดคนภายใต้สังกัดช่อง เจ็ด เอส ดี ค่ะครั้งต่อไปเดี๋ยวเล็กซี่จะรวบรวมทั้งช่องเลยมาพูดคุยกันแต่ขอเวลาเพิ่มเป็นเจ็ดชั่วโมงนะคะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok Search ไปได้ติดตามไปได้เลยที่ Maya Hot News รับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปเป็นนางเอกคนที่แปดของช่อง เจ็ด เอส ดี ก่อนแล้วค่ะ